สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ยังเป็นการทบทวนในเรื่องวรรณยุกต์อยู่นะคะ เป็นการทบทวนในเรื่องแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่ 5 ค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดค่ะ นักเรียน หยิบขึ้นมาเลย เปิดไปในหน้า 39 นะคะ หน้า 39 เดี๋ยวนักเรียนทำไปพร้อมกับมิตรเลยค่ะ หยิบขึ้นมาหรือยังคะ ค่ะ เจอแล้วนะ เขาบอกหน้า 39 ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายสีหน้าข้อที่ถูกต้อง ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 เนี่ย ข้อใดสะกดคำได้ถูกต้องนะคะ มิตรเฉลยไปแล้วนะ ก็คือคำว่าก๋วยเตี๋ยว ส่วนอีก 3 คำ ก๊อกน้ำ เก๊กฮวย เกี่ยมอี มาดูซิทำไมถึงผิดนะคะ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำจะต้องใช้ไม้ตรีเขียนนะคะ แทนไม่ใช่ใส่ไม้เตะคูก๊อกน้ำเขียนอย่างนี้นะคะ คำว่าเก๊กฮวย ไม้ตรีเช่นกันไม่ใช่ไม้โท เกี่ยมอีเปลี่ยนจากไม้ตีเป็นไม้โทนะคะ ดูคำหลังเขียน ถูกต้องนะ ต่อไปในข้อที่ 2เรียนตามทันไหม เช่นกันข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้องคำว่าขี้ใต้ขี้เท่าขี้เหล่ขี้ประติ๋วทั้งหมดคือ ขี้เหล่ถูกต้องนะ อีก2ข้ออีก3ข้อทำไมถึงผิดนะคะ คำว่าขี้ใต้ผิดตรงใช้ไม้ มาลัยนะคะไม่ใช่ไม้ม้วนขี้เถ้าใช้ถอถุง ขี้ประติ๋วนะคะ จากไม้คำว่าติ๋วเปลี่ยนเป็นไม้จัตวานะคะ เรียนดู ต่อไปในข้อที่ 3ทันไหมนักเรียนดูนะ ข้อที่ 3ค่ะ ขึ้นช่ายชอชิงขึ้นช่ายชอช้างขึ้นช่ายขึ้นช่ายทั้งหมดนี้ ในข้อที่ 1ถูกต้องนะคะเขียนคำว่าขึ้นนะคะใช้ขอไข่เหมือนขึ้นลงเลยค่ะอีก3ข้อทำไมถึงผิดนะคะดูนะ เพราะขึ้นช่ายข้อที่1ถูกต้องส่วนอีก3ข้อนั้นผิดนะมาข้อที่4แกงกะหรี่ต้มโคล้งยำถั่วพลู จับฉ่ายทั้งหมดนี้อาหาร4อย่างคือยำถั่วพลูถูกต้องนะคะ ดูคำอธิบายเขาบอกแกงกะหรี่ จะต้องมีไม้เอกอันนี้มันจะอ่านว่าแกงกะหอรออีลีแกงกะหรี่ไม่ใช่นะคะต้องเป็นแกงกะหรี่ ต้มโคล้งมีไม้โทด้วย จับฉ่ายค่ะจออะบอจับไม่ใช่จับนะคะ อ่านว่าจับฉ่าย ต่อไปข้อ5เฉาก๊วยซาริมเต่าหวยรอดช่อง มาดูนะคะ สลิมถูกต้องนักเรียนก็ระบายสลิมนะ ทำไมอีก3ข้อถึงผิดนักเรียนมาดูคำอธิบายค่ะ ทันไหมนักเรียนระบายสีทันไหม เฉาก๊วยนะคะใช้ไม้ ตรีนะคะไม้ตรีค่ะเฉาก๊วยไม้ตรีเหมือนเลข7ไทยนะคะนักเรียน เต้าหวยเปลี่ยนจาก เป็นไม้โทไม้ตรีเป็นไม้โท รอดช่องนะเป็นลอดช่องไม้เอกค่ะ ข้อที่6เจ้าหน้าที่มักจะไกล่เกลี่ย เขาให้ คำที่ขีดเส้นใต้ไกล่เกลี่ยความหมายก็คือ พูดให้ปรองดองกันหมายเลข4นะคะหมายเลข4ค่ะ ต่อไปในข้อที่7คุณแม่บอกว่า บอกฉันว่าของเก๊มักจะใช้ไม่ได้นานคำว่าเก๊นะคะความหมายคือมันไม่ใช่ของจริงของเก๊นะคะไม่ใช่ของจริง ใส่สร้อยเก๊อย่างเงี้ยคือใส่ ไม่ใช่ของจริงค่ะ ในข้อที่8นะคะ คุณยายนำกล้วยน้ำว้าที่ยังห่ามอยู่ มาทำกล้วยบวชชี